สวัสดีครับ วิธีโอนเหรียญนะครับภายในระบบนะครับ ก็คือเราโอนจากพอร์ตสู่พอร์ตของเรานะครับ แต่ละพอร์ตนะครับ อย่างเช่นผมมีออยู่สามพอร์ตนะครับ ส่วนพอร์ตนี้ก็มีนะครับ เหรียญอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญที่เป็นกำไรนะครับ ผมก็จะโอนมาที่นะครับพอร์ตหลักก็คือจะเป็น พอร์ตนี้นะครับ พอร์ตหนึ่งสามนะครับ จากหนึ่งสี่นะครับ ก็คือผมดูที่เลขท้ายนะครับ จากหนึ่งสี่มาหนึ่งสามนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาแตะที่ตรงนะครับสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแตะที่ตรงโอนภายในนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้น หนึ่งสี่อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกนะครับปลายทางตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มากดที่ตรงนะครับ เลือกหนึ่งสามนะครับ ตรงนี้ก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ก็สองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดจุดหกสามนะครับ สอง เจ็ด จุด หกสามนะครับ อ่า สองเจ็ดจุดหกสามนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ตรงนี้เป็น อ่ารหัสพินนะครับผม ใส่รหัสพินเสร็จแล้วแล้วกดยืนยันครับ นะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ต้อง อันนี้ก็หักออกแล้ว แล้วนี้ก็คือว่าเรียบร้อยก็คือสำเร็จแล้วนะครับ ในการ ในการโอนนะครับ จากนั้นเรา อ่า มากดดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามาหรือยังนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า มาที่ ตอนนี้มีอยู่ที่ สามสิบสอง เหรียญนะครับ ที่เป็นกำไรนะครับ ตรงพอร์ตนี้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ผม เอ่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการถอนเงินนะครับ คลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะดูคลิปการถอนเงินนะครับ ผมว่าถอนยังไง ก็ขอติดตาม คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ